มีคนมากมายนะครับ มาคุยกับพี่หมอที่ตัวไลน์หมอประกันสังคม Official นะครับ เดี๋ยวพี่หมออ่านให้ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ติดตามพี่หมออยู่ครับ ขอบคุณครับ ยินดียินดีครับ รบกวนเวลาพี่หมอครับ เรื่องแก้พรบประกันสังคมถึงไหนแล้วครับ ดูคลิปพี่หมอบอกว่านำร่างกฎหมายเข้าครม.ภายในเดือนนี้ แต่ไม่ทราบวันใช่ไหมครับ แล้วถ้าครม.ไม่เห็นชอบจะเป็นยังไงต่อครับ โยนมาที่สำนักงานประกันสังคมร่างใหม่อยู่อย่างนี้หรอครับ พี่หมอตอบนะครับ บอร์ดพิจารณา กำลังพิจารณาประชาพิจารณ์อยู่ครับ ซึ่งพี่หมอทราบมานะครับว่าเขาจะรวบรวมเสร็จภายใน สามสิบเอ็ด พฤษภา <coughs> ตอนนี้น่าจะส่งตัวเข้าไปที่บอร์ดครับ ส่งบอร์ดเสร็จถ้าบอร์ดโอเค ก็จะส่งเข้ากระทรวงครับ ถึงจะเข้าครม.ครับ <coughs> หมายถึงว่ายังไม่ถึงขั้นตอนร่างกฎหมายใหม่หรอกครับ จริงๆมันอยู่ในการขั้นตอนการร่างอยู่นี่แหละครับ กำลังร่างอยู่ ยังอยู่ในเรื่องประชาพิจารณ์อยู่หรอครับ ก็ใช่ครับ เขาประชาพิจารณ์อยู่นะครับ จริงๆแล้ว process นะครับ มันก็จะมีก็คือ หนึ่ง บอร์ดเสนอเข้าไปที่รัฐมนตรีนะครับ รัฐมนตรีเห็นชอบ ก็เสนอเข้าไปที่ครม.ครม.เห็นชอบ แก้พรบก็ส่งเข้าไปรัฐสภานะครับ ก็จะมี process ในเรื่องของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ แล้วก็ส่งเข้าสวพิจารณา แล้วก็ส่งตรวจสอบต่างๆนะครับ ประกาศออกมาเป็นราชกิจจา ก็ต้องใช้เวลาอีกพอสมควรครับ เป็นปี ถึงปีครึ่งนะครับ เขาผู้ประกันตนนะครับ ก็หรือสมาชิกก็พิมพ์ว่าอีกนานเลย แถมยังไม่แน่นอนด้วยว่าจะผ่าน ทนไม่ไหวแล้ว บอกก็พิมพ์ไปรัฐบาลเขาไม่เห็นความเดือดร้อนจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ต้องรอเขาแก้ตามขั้นตอนต่อไป คุณปิยะก็พิมพ์มานะครับว่าถ้าออกสื่อดังๆน่าจะมีคนสนใจเรื่องนี้เยอะนะพี่ ตอนนี้ยังมีหลายคนนักที่ไม่เข้าใจเรื่องเงินที่ประกันสังคมหักไปว่าต้องได้คืน ทำไงดีครับพี่ให้สื่อหลักๆนำเสนอข่าวเรียกร้องแบบนี้ต่อเนื่อง ประเด็นที่ว่าคนไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องเงินชราภาพก็ใช่ครับ คนเดือดร้อนออกมาน้อยทั้งรัฐและสื่อไม่สนใจพวกเรา นั่นสิครับ นั่นนอนหนูร้านตัวเลยสิครับ จัดเต็มอยากพี่หมอก็ส่งไปนะครับ ว่าพรุ่งนี้พี่ศิวกรแบบ จะจัดไปหาบอร์ดนะครับ ก็เลยถามเขาก็เลยพิมพ์มาว่าอยากไปที่สุดเลยครับพี่ แต่ติดที่ลูกจะพาไปด้วย ก็กลัวเด็กจะเหนื่อย แยกกันอยู่กับแม่เขาครับ อยู่กทม ผมกับลูกกลับมาทำงานต่างจังหวัดแล้วครับพี่ ไม่มีญาติผู้ใหญ่ที่บ้านเลย อยู่กันสองคนพ่อลูกครับ อยากไปอยากไปแบบนี้แหละครับ พี่หมอเลยพิมพ์คนไปน้อยไม่ให้ความสำคัญเป็นธรรมดา เขาก็ไม่ให้ความสำคัญ นั่นสิครับพี่ นั่นจุดๆๆสิครับ ใจจริงผมอยากเดินประท้วงด้วยเลยครับ อยากเดินจากเหนือลงใต้สุดเลย หาป้ายที่ติดตัวประกาศให้คนรู้ทั่วไปเลย ต้องมีคนออกมาทำอะไรสักอย่างครับ เดินประท้วงก็ดีครับ คิดอยู่แล้วแต่ทำอยู่ขอวางแผนเรื่องลูกก่อนครับพี่ โรงเรียนใกล้เปิดด้วย พี่หมอก็เลยตอบทำเท่าที่ทุนกายใจพร้อมเลยครับ ถ้าคิดเราไม่ทำก็ไม่เกิดผลอันใด ถ้าผมเดินเมื่อถ้าผมเดินเมื่อไหร่รบกวนพี่หมอออกแบบคำที่จะเขียนลงกระดาษให้ผมสักหลายๆคำนะครับ ครับ ครับ ครับ